นี่ ผลงานปีที่ผ่านมาของเรา นี่เราสองคนทำไลฟ์ดูดิ
เออใช่
กี่ไลฟ์อะดูดิ
เยอะมาก จะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสนุกมากเลยเนาะป่าปีเนาะเราได้ทำแบบอะไรหลายๆอย่างด้วยกันเยอะเลยอะ
อืม ใช่เราก็ทำอะไรหลายอย่างมากแต่ว่าเฮ้ย นี่รูปอะไรอะถ่ายตอนไหนจำไม่ได้เลย
ก็รูปที่ป่าปีไปถ่ายกันที่บ้านไง
ใช่หรอ
ป่าปีจำอะไรไม่ได้เลยความจำของคนอายุที่มันแบบ31แล้วเนี่ยมันหายไปแล้วใช่ไหม
เพิ่งอายุ31ยังซ่าอยู่ยังแซบอยู่ดูซิกแพคปะล่ะ
เออ โอ้ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
นี่ เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาให้
เอาอย่างนี้ป่ะปีกันว่านะปีนี้นะป่ะปีเอาซังซังไปกินนะเพราะซังซังนะครับนมถั่วเหลืองคั้นสดดื่มแล้วแข็งแรงและยังมีโอเมก้าอีกด้วย
อืม อืม
นี่
เฮ้ย
เอาไป
อ๋อจำได้ละอรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์เกิดวันที่4ตุลาคม
ปีนี้อายุ 27 เคยเล่นหนังมาทั้งหมด 9 เรื่อง ละครทั้งหมด 24 เรื่อง ซีรีส์ทั้งหมด 23 เรื่อง มิวสิกวิดีโอ 7 ตัว แล้วก็ได้รับรางวัลการแสดงมาทั้งหมด 13 ครั้ง
อุปนิสัยของเขาเนี่ยนะขี้เหงาติดเพื่อนช้อปปิ้งขี้โกง
ทุกคนครับอย่าลืมไปดื่มซังซังกันเยอะๆนะครับ
อร่อยมากเลยเยี่ยมเลยโอ้โหคุณจำได้หมดเลย